ในเช้าฤดูหนาวที่แสนเยือกเย็น ชาวนาผู้ใจดีคนหนึ่งเดินผ่านมาพบงูเห่า นอนตัวแข็งทื่อใกล้จะตายเพราะความหนาวเหน็บ
ด้วยความสงสารจับใจ ชาวนาจึงก้มลงประคองงูร้ายขึ้นมา แล้วนำมันไปซุกไว้ในอกเสื้อ เพื่อให้ไออุ่นจากร่างกายช่วยคลายความหนาว
เมื่อได้รับความอบอุ่น เจ้างูเห่าก็เริ่มรู้สึกตัว พละกำลังของมันค่อยๆฟื้นคืนกลับมา พร้อมกับสัญชาตญาณนักล่าที่ตื่นขึ้น
ทันใดนั้น โดยไม่ทันตั้งตัว เจ้างูร้ายก็ฉกกัดเข้าที่อกของชาวนาผู้มีพระคุณอย่างสุดแรง พิษร้ายแล่นเข้าสู่หัวใจในทันที
ก่อนสิ้นใจ ชาวนาได้แต่รำพึงว่า ทำคุณบูชาโทษ โปรดสัตว์ได้บาป เพราะไว้ใจสัตว์ร้ายจึงต้องมาตายเช่นนี้